ค่ะมื้อนี้ก็มาลงพื้นที่วิจัยอยู่ฟาร์มเห็ดนะคะ อยู่บ้านนี่อย่างนะคะ
บ้านหัวฝายค่ะ
บ้านหัวฝายค่ะ
ชื่อฟาร์มเห็ดร่ำรวยใช่ไหม
อ่าร่ำรวยฟาร์มค่ะ
ร่ำรวยฟาร์ม
ลำรวยฟาร์มนะคะ ซึ่งเห็ดมื้อนี้ที่เขาจะเฮ็ดวิจัยก็เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานค่ะ แล้วก็ได้คุยกับ
ขอนขาว มีขอนขาวนะ
มีขอนขาวน้ำ
แต่ว่าเฮ็ดเห็ดนางฟ้า
ค่ะ แต่ตอนนี้เห็ดเห็ดนางฟ้าก็เนาะแต่ต่อไปจะเห็ดเห็ดขอนขาวพร้อมค่ะ ซึ่งงานวิจัยของเขาที่จะลงพื้นที่ในมื้อนี้เนี่ยเขาแบ่งสูตรการทดลองเนี่ยออกเป็นห้าสูตรค่ะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาก็มีการใช้งานอยู่แล้ว แต่ที่นี่เขานี่เขาจะเอางานวิจัยมารองรับนะคะ มาจับเบิ่งว่าพอเป็นองค์ความรู้ทางวิชาการเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งสูตรแรกที่เขาใส่ก็คือว่าเป็นสูตรปลาทะเลค่ะ อันที่สองเนี่ยเป็นสูตรน้ำหมักเศษหัวปลาของอาจารย์พุทธค่ะ
ต่อไปต่อไปอะไรครับ มาน้ำหมักหัวปลา ปลาพุทธใช่ไหม
อันที่สามเป็นสูตรของการหมักสาโท อันที่สี่เป็นสูตร รวมผสมนะคะ แล้วก็อันที่ห้าจะลองใส่เป็นน้ำเปล่าเบิงนะคะ ซึ่งเห็ดนางฟ้าของเขาเนี่ยเก็บไปสามรอบแล้วเนาะแม่เนาะเก็บไปสาม
จ้ะแม่น
แม่นค่ะ
รอบแล้วนะคะ
แม่นค่ะ
แล้วก็เห็ดนี่มีจำนวนดอกเพิ่มขึ้นบอตรงก้อนเชื้อเห็ดเป็นแบบไหนแล้วก็ น้ำหนักเห็ดเพิ่มขึ้นบอกค่ะ แม่มีอย่างเสริม
อืม
จะเรื่องเบาด้วยเนาะ
ก็ได้ลองหมดคือสูตรแล้วเนาะสาม
เป็นสี่สูตรเนาะสี่สูตร
สามค่ะ แม่น สี่สูตร
แล้วก็เปรียบเทียบกับน้ำเปล่านะคะ
แม่นค่ะ ก็ได้ทดลองคนสามรอบแล้ว ก็ครบตามจำนวนที่อาจารย์บอกมาแค่นั้นล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเริ่มเก็บไอ้ปฏิทินการเก็บอยู่ที่ไหนบ้าง
ปฏิทินหมายถึง ก็สิไปเก็บตอนมามาสั่งน้ำหนักบ่ค่ะอาจารย์
จ้า
ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ
บ่ทันได้เก็บเลยรออาจารย์
บ้านได้เก็บรออาจารย์มาเก็บ
ค่ะแมน
ไปไปเบิ่งบ่
เบิ่ง
ค่ะไปเบิ่งค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่เขาโคต้าหมักไปสามรอบแล้ว
แม่นค่ะ
นะคะเขาจะเบิ่งว่าเมื่อนี้ผลผลิตเขาเป็นแบบไหน นะคะเราก็จะมาเปรียบเทียบกันทั้งหาสูตร
จ้ะ เบิ่ง
ตอนนี้กำลังเข้าไปเบิ่ง
คิดคิด คิดอันนี้ก่อน
ติดขาเชือกบ่
ก่อน
ค่ะค่ะ
ก็ขาบ่ได้ดิ อาจารย์ล้างมือฆ่าเชื้อติดเชื้อไม่ได้
มันสิแก่แล้วเพราะว่า
ปกติเราเก็บได้กี่รอบค่ะ
เห็ดนี่ที่สะอาดที่สุดครับเห็ด
ปกติสิเจ็บ
ทั้งทางก่อน
อันใส่น้ำหมักนั่น มันสิออกก่อนค่ะสามมื้อกลับมาออก แต่ว่าผู้ที่ว่าถ้าใส่น้ำหมักนี่มันออกซ่านี่ที่หลังนี่
โอ้เนี่ย
มันสิออกมาที่หลัง
ออกมาที่หลังพวกนี้ที่หลัง
อันอันนั้นนั่นใช้น้ำหมักคนนั้น
ฉันมักไว้สามมื้อไหมคะอาจารย์สาม
โตโตที่ใส่น้ำหมักน่ะมันจะออกก่อน
กองเป็น
นี่นี่คือน้ำหมักปลาทะเล
อัน อันนี้ปลาทะเล
โอ้เนี่ยเนี่ยดูดูดู
ขอไปทายข้างในนะจ๊ะ
ไฟฟ้าจะได้กิน กินแล้วเรากองทำมาทัน
อ้าวอ้าวเดี๋ยวจะไปอันเบิ่งน้ำอันนึง
อันนี้วันนี้น้ำปลาปลาเขาดิ
เอาเพิ่มเอาเพิ่มให้เพิ่นค่ะ
ถ่ายภาพนิ่ง
แล้วตัวนั้น
อันอันตัวนี้คือ
ยกไปนะ
อันนี้คือน้ำหมักเศษปลา
อืมอืม
อันหนาตัวนั้นลง
อันนี้นี่ก็ละ
อันนี้น้ำปลาคือ
น้ำเปล่า
อันนี้น้ำเปล่า
อาจารย์มันแตกต่าง ครับ
ต่างอยู่
ดอกแบบง่ายเด่นบ่
เอาถึงทางวะ
<laughs> อันนี้เป็น
อันนั้นครับตรงนั้น
ของอาจารย์พุทธเด้อค่ะ งาน
โอ้ออกดอกใหญ่มาก
อันนี้คือสาโท
ไปขายทั่ว
นั่นสูตรสาโทค่ะอาจารย์
โตนี่คือสูตรของของเขาเห็ดมันเนาะ
นี่คือสาโทค่ะ
แม่นสูตรสาโทของเฮาเองอันนั้นสูตรร่วมค่ะถัดไป
สร้างนี่สูตรร่วม
อาจารย์ย่างเขาไปอีก
น้ำมักเศษปล
น้ำหมักเศษ
น้ำมักเศษปลาค่ะ
า
ครับเห็ดปลาจาก เห็ดปลาตาพุดเนาะ
เนี่ย
จ้ะ
แม่นค่ะ
จ้ะ
ออกเร็ว
ดอกไงดอกเงาดอกเงา
ออกเร็ว ออกเร็วออกเร็วเถ่าเร็ว
เอาซ่า
อันนี้เป็นสูตรน้ำค่ะอันนี้เป็นสูตรน้ำเปล่า
เอาสูตรน้ำ
น้ำเปล่า
มือเดียวกันมื่อนี่มือเดียวกัน
มื้อเดียวกันค่ะมันบ่
ครับจำนวนสามสิบก้อนเท่ากัน
แกงค่ะ
น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่า
น้ำเปล่าอันนี้น้ำเปล่า
นะครับน้ำหมักปลาตาพุดครับ
ไปถ่ายนะให้นะปากที่มัน
อันนี้ถอยไปหาอันนี้
อันนี้เห็ดป้องกันเบิดป่ะครับ
แม่นค่ะก้อนทุกก้อนเนี่ยพร้อมกันแต่ว่าอันนี้เอามาแยกมามาทดลองนำมาค่ะ
ฉีดน้ำหมัก
ค่ะ
ไปให้สูกันน้องที
นะครับฉีดน้ำหมักอันนี้
แซ่บเลยเหรอคะเห็ดแหนมแหนมเห็ด
อันนี้เป็นสูตรรวมค่ะ
สูตรรวม
รวม
นะครับ
สูตรรวม
อืมเขาเพิ่งเอาสาโทบด
อันนี้สูตร
สาโทค่ะ
สาโท
แม่นมันมีจุลินทรีย์นั่น
สูตรอันนี้สูตรสาโท
นะครับสาโทนะ
มันดอก
อันนั้นสูตรเอ่อ
ดอกมันแบบว่ามันสิขยายได้
ปลาทะเลหมัก
จังว่าเช่นเช่นโมแม่น
นะครับ
ไม่ใช่
เห็นเนาะอันดอกเพราะแต่ย้ำมันแรงเอาเอามาฉีดเนาะมัน
เอ้ย
น้อยจานเป็นดอกหลาย
สิเป็นแบบ
ครับวัน
บาน
สูตร
นี้สูตร
ขยายแบบแบบดอกมัน
ของอาจารย์พุทธค่ะนั่น
สูตรน้ำหมักปลาตาพุดนะครับ
สิใหญ่ขึ้นแบบกลางตาเลย
ค่ะของอาจารย์พุทธ
พอเขาไปถ่ายแต่ละสูตรให้หน่อย
อันนั้นปลาทะเลน้ำลึกที่เฮาซื้อมาน้ำนั่นบ่
ให้เราทายให้เรา
นั่นละ บอเรา
อ่า
เห็นตั้งแต่มาจาก
ถ่ายไปวิดีโอเราไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง
ครับอันนี้ สูตรน้ำเปล่าใช่ไหมครับสามสิบก้อนเหมือน
แม่นค่ะ
แม่นค่ะน้ำเปล่า
กันนะครับออกอยู่สองสามวันเนาะฮะ
น้ำเปล่าก็คือข้างๆนี่ก็เดียวกัน
น้ำเปล่ากับคล้ายๆกัน
ครับครับอันนี้ครับน้ำเปล่านี่ครับ
กับน้ำเปล่า
คน
ค่ะ
แถวสอง
แม่ลักษณะเดียว
นะครับ
อ่า
ใหญ่ๆ
อัน
ค่ะ
นี่
นี้สูตร
ที่ประมาณพากันเอาหนาวนี่น้ำหมดแล้วก็
อ่าปลาทะเลน้ำลึก
สูตรผสมดั้งเดิมบ่บ่บ่ได้บ่ทันได้ใส่หัวอาหารเนี่ยค่ะ
เพราะว่าเราถ่ายวิดีโออยู่
ครับครับ
โอ้แต่แต่
นะครับเป็น อาหารปลาธรรมดาหน่อยเนาะ
ค่ะหดธรรมดายังบ่ทันได้ใส่อาหารเสริม
นี่น้ำปลาธรรมดาเพื่ออาหารเสริม
ค่ะ
นะครับอันนี้เริ่มใช้แล้วครับสามสิบก้อนโดยการวิจัยของ อาจารย์กุสุมาและอาจารย์แจนกับนักศึกษา โดยนักศึกษานะผมก็จบแล้ว ทีมงาน
อืม
ลำรวยฟาร์มค่ะ
ร่ำรวย ครับ
อดีตนักศึกษาค่ะ
อันนี้นักศึกษาครับ
อดีตอส
<laughs> ได้อยู่
อสกชค่ะรุ่นแรกของสโก้ค่ะ
อันนี้ น้ำลึกเนาะใส่น้ำลึก ตัวที่สองนี่
ของอาจารย์พุทธค่ะ
น้ำมัก
น้ำหมัก
ปลา
บ่
เศษปลา
ครับตาพุทธนะครับนี่ครับ
เรียน
ค่ะ
ครับรุ่นเดียวกันนะครับได้เก็บเนื้อนอกกันมันเนาะ
ค่ะ
รออาจารย์คุณ
ก็คือทดลองพร้อมกันเลยค่ะ
ครับได้หลายครับครับดอกง่ายดอกเงาเงา
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าหัวบาลาน
ค่ะ
อันนี้สูตรน้ำเปล่าธรรมดา
อันนี้สูตรสาโทค่ะ
ออกเร็วออกไว
ตอนนี้สรุปได้ว่ามีสูตรสาโทกับน้ำมักป่าเนาะ
สาโทก็ออกดีขึ้นกัน บอนี่สาโทค่ะ
สาโท
กับสูตรรวม
อย่างเดียวอันนี้สูตรร่วม
อันนี้สูตรร่วม
เลขดอกที่ออกแต่ละก้อน
ตอนนี้
แล้วก็จำนวนก้อน
อ่าสิเก็บอ่าจำนวนเห็ดที่ออกดอกแต่ละก้อนนะครับแต่ละสูตรนะครับเนาะ
จ้า จ้า
ครับผม
แล้วก็จะเบิ่งว่าแต่ละก้อนนี่มีกี่ดอกแล้วก็น้ำหนักดอกเท่าใดค่ะ
แต่ละก้อนมีตั้งดอก เอาครับเก็บเลยครับ เก็บไปใช้ก่อน
เฮาเฮานับคือเก่าอะค่ะพี่
เก็บได้ปะ
เก็บจุ่มไผ่จุ่มมัน
เฮาเฮานับก่อนบ่
จับ
เฮานับดอกก่อน
นับก้อนก่อนที่มันออกดอก
นับนับก้อนก็ได้ค่ะนับก้อนก็ได้
นับก้อนก่อนนับดอกก่อน
เล็กๆก็เอาหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
มีกี่ก้อน
สี่ห้าหก
หกเจ็ดแปดแปด
อืมแปดก้อน
แปดก้อนอันนี้อะไรคะสูตรเลย
อันนี้สูตรเอ่อน้ำหมัก
น้ำหมัก ปลาทะเลน้ำลึก
ปลาน้ำลึก
น้ำลึกครับ
ค่ะมีแปดก้อนจ้ะ
แปดก้อนที่ออกครับ
ค่ะ
มีแปดก้อนมีกี่ดอกค่ะ นับรวมเลยก็ได้
นับดอกเลยเต
จ้า
เล็กๆก็นับไหมเนี่ย
แมนค่ะ
อุ้ยมันจะนับจะนะตีมันก็ดอกน้อยแท้
เพิ่มขึ้นมาสอง สองสิบสาม
มันพันธุ์ใหญ่กับมีเนาะ
เดี๋ยวจะพอไปรับบินพนอจุดีเลย
หนึ่งสอง
ตัวนี้ก่อน
จ้ะ
สามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สอง สาม สี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบสามอันนี้สิบสาม
แอลกอฮอล์มาฉีด
เป็น
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเก้า สามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่
สามห้า
สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปด
สิบเอ็ด
สุรินนับไว้เลยตอนนั้นน่ะ
สิบสี่สิบห้าสิบหก
นับก้อนแล้วก็นับดอกนะคะ
เจ็ดสิบแปด
สิบแปดสิบเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสอง
สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสอง
ห้าสองดอก
ห้าสองใช่ไหมคะ
ห้าสามนี่ห้าสาม
จ้า
ที่ดอกห้าสามมันดอกเล็กอยู่
ห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบสาม
จ้า
สาม
ดอกด้วยนะ
เศษปลาค่ะอาจารย์
ค่ะ
นับดอก
นับดอกเลยค่ะ
ออกเพิ่มเป็นสิบเจ็ดก้อน
ดอกเท่าไหร่นับดอก
วันนี้นับดอกเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
นี่ดอกใหญ่
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นี่จ้ามันออก
อันนี้ดอกใหญ่จริง
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปด สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สอง สี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
ห้าเก้าครับ
ห้าสิบเก้าค่ะ
ค่ะ
ออกไร
ว่าไฮลิ้นเป็นข้าวหลับ
ก่อนก่อน
เจ็ด แปด
อยู่สาธุ
สิบเอ็ดสองสิบสามสิบสามก่อน
ออกสิบสามก้อน
สิบสามก้อน
อันนี้นะคะ
อยู่สาธุนั่นเนี่ยนะ
หนึ่งสอง
ค่ะ สิบสามก้อนกี่ดอกค่ะ
สาม
กำลังนับ
สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหก เจ็ดแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม สี่ยี่สิบห้า
เพาะของนี้
ยี่สิบห้า อืม พ่อนออกยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สิบเก้าเขาหนูเขาข่อยสามสิบเก้าค่ะ
สี่เจ็ด
บวกบวกสามสิบเก้าสี่เจ็ดบวกสามสิบเก้า
น้ำหมักแค่โซสี่เจ็ดนะ
เป็น
เป็นเท่าไหร่
อ่าเป็น เป็นเจ็ด เป็นแปดสิบ
แปดสิบหกเนาะ
อืมแปดสิบหก
เป็นแปดสิบหก
จำนวนก้อนที่ออกเลยเท่าไหร่ครับ
สิบสาม แม่นบอดี้สิบสามก่อนบ่
สิบสามก้อนแปดสิบหกดอก
ค่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอันนี้สิบเจ็ดก้อน
สิบเจ็ดก้อนออกสิบเจ็ดก้อนส่วนรวมมิตร
รวมมิตรค่ะ
จำนวนดอก
เดี๋ยวนะบอกกัน
สาธุ
เก้า
มันเป็นอันอันนี้ซื้อซื้อย่าซื้อยานะ
อืมจะยกไป
อันนี้มันเลย เป็นฉีดน้ำธรรมดา
สอง
เอาค่ะที่ทดลองไหมค่ะ
ครับ
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ด
เอาเก็บแล้วสามมือเฮ็ดสิกลับวนมาออกค่ะ
ฉีดน้ำมันอีกมั้ย
แม่นค่ะฉีดน้ำมัน
เจ็ด
สามมือออกเลย
สิบแปดสิบเก้าห้าสิบห้าเอ็ด
ถ้าบ่ฉีดจักมือ ถ้าบ่ฉีกก็นี่เด็ก
คันว่าฉีดหามือ
ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า
สามมือยังจะออกคือกันหมดตรงนี้
มือเจ็ดมือค่ะแม่นคนนี้
ห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ด
น้ำหมักปลาผมมัดเซี่ยว
หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดดอกค่ะอาจารย์
จะดอกมันน้อยเนาะ
แต่มันดอก
ออกออกสิบ
แม่นน้อยน้ำเปล่า
น้อยมันออกช้า
ก้อน
ดอกน้อยดอกน้อยท่านพ่อท่านพ่อเจ็บ
กว่ากัน
เพราะว่ามันเพิ่งออก
ครับ
ไทยของดอกที่ได้จากแต่ละสูตรเนี่ย
เอาเอา
เก็บไปแล้วสามรอบแล้วนี่คือ รอบเริ่มมาฉีดน้ำมัน
จ้ะแล้วเรา
นี่เอาใส่โอ่งเดี๋ยวนี้เอาโอ่ง
จ้ะ
แต่ก่อนนี่ผันโล่งห่อนมันก็จะเป็นเอาผ้าสแลนคลุมค่ะ
อืม
ขอบ
ให้มันห่อนก็ดีเนาะ
แม่นค่ะอบเข้าไปนี่ เข้าไปโดนบ่ได้
หมักปลาครับ
ของอาจารย์
ของอาจารย์
เที่ยวหลายจนมาเฒ่า
เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้เขาไปจากหัว
จะว่าว่าเนาะ
หามือออกด้วยหนึ่งขีดแล้ว
ทำหาเห็ดหาที่ไหน
สูตรน้ำเปล่าธรรมดาครับ
น้ำเปล่ากับซุ่มนี่แหละ เห็นบ่อาจารย์มื้อนี้บ้านจะว่าสิแก่แล้ว
แม่
มื้อนี้บ้านจะว่าสิแก่
แม่นค่ะอันนั้นยังเป็นอันนั้นอยู่เลย
แม่นค่ะ อันนี้คือเฮ็ดจุดเดียวกันนี่แหละมื้อนี้เอามาทดลอง
ตอนนี้กำลังเก็บเห็ดนะครับตอนนี้เก็บอยู่ที่น้ำหมักปลา ทะเลน้ำลึกนะครับตอนนี้ ทางคนอะไรเนี่ยผมชื่อว่าอะไร
สี
เป็นสีนะครับเป็นสีกำลังเก็บ
เขาจะมีนะคะ
อ่าเกี่ยวกับสาโท
ใช่ไหมเอาแต่ดอกเดียวเห็นบ่
นะครับ
จ้ะเอาแต่ดอกที่เพาะขายอะค่ะ
ครับ ตอนนี้กำลังงานกับไปเจ้าชื่อว่าไหน
เป็นสี
เป็นสีพวกเก่าครับตอนนี้กำลังจะมาเก็บ
อันนี้
รุ่น
เดี๋ยวให้เพื่อน
อ่ะได้เขียนมาเลยครับได้เขียนใส่ไหม
มันคือใส่กันเลยนะ
เอามา
ตอนนี้กำลังเก็บเห็ด
เราเป็นจากจากอันใดเลยฮะ
เห็ด
จะเอาใส่อันนี้เลยเพราะว่าคนเย็บอันนั้นคนก็มีถาดตั้งหากตั้งหากค่ะ
ที่ใส่น้ำหมักปลาตาพุดขีดนะครับ
เก็บแยกกัน
จะได้จำไว้
จ้ะคนเย็บ เอาซื้อมาอะไรบ่ค่ะ
หลังจากขีดสามมือครับสามมือ
ได้ได้ได้
เอาซื้อมาใส่ตะกร้าไว้
อันนี้เพิ่นไม่ได้เก็บครับ เก็บโดนมาติดเขาจะน้อยว่ามัน
มันเคี้ยวมันออกเร็วโพด
อาจารย์เพิ่งมาครับอาจารย์มาเที่ยว
มันออกเร็วโพด
คือคนนั่นแหละครับ โอ้เห็ดเนาะเห็ดแหนมเนาะโอ้ดอกใหญ่
แซ่บนี่
รับจริงเนาะ
แต่แหนมหลายๆอยู่ แม่นอันคือพ่อนั่นเนี่ยอันคือสูตรอันคือพ่ออัน บอกว่าเพิ่นเอาไปย่าง
ขนาดยังนั่นย่างที่ย่าง
หอมมาทอดเอาไปย่าง
อันนี้อยากเก็บใส่แกละสิ
ดอกที่เราผมจะมักย่างนะครับเห็ดแหนมเด้อ
มีแนวใส่บ่นี่
เอาเนื้อใส่เอามาอยู่เด้ทุกอัน
สูตรโบราณกูซัก
ถอดไปมาได้บ่
อันนี้ล่ะเอาไปไปเอาไป
ถอดไป
เดี๋ยวอาจจะเอาอันนี้
ดอกน้อยบ่เอาเด้แต่ดอก
มันก็ดอกง่ายนั่นล่ะ มาของน้อยครับ
ไม่ได้หรออันนี้
ก็เอาไปจังมันนี่
ของหน่อยเนี่ยหน่อยเอาดี
สร้างน้ำหนัก
นี่นะครับ ของเนี่ยอันนี้ก็นะ
เอาไปนี่มาน้ำเป็น มาใส่
เอามาปลาตะกุดครับ
อาจารย์พูดเถาแล้วค่ะ
เถาแล้ว นี่สูตรรวมครับสูตรรวม รวม เดี๋ยวนะครับลูก
แต่ว่าบ่แม่นบ่คือเด้
เอาสาธุ
สาธุแม่
หอมเถอะวะ จะแซ่บเนาะ
ในตู้เย็นมาเย็นมันกินน้ำมันนี่
สูตรสาโทครับ
สาโทสิดอกงามดอกงาม
เลยดอกมันงามดีค่ะ
น้ำมักอัน ของอาจารย์น่ะดอกใหญ่แล้วก็ผสมสูตรกันมันสิยิ่งยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก สามสูตรผสมกันใหญ่ขึ้นไปอีก
เฮ้ยผมสูตรมาไป มาต้นสูตรมาเลย
เก็บกินน่ะมันลังสิดอกงามพอดี
สูตรน้ำ
แต่แต่แต่อันที่ไม่ได้ทดลองนี่ฉีดปกติเลยค่ะ
ค่ะมุน เพราะว่าเฮ็ดสิได้ออกในเก็บ
เนี่ยจะได้เก็บเร็วๆขึ้น แกนเก้ากับสี่คือเก่าด้วยนี่นั่ง อันอันหาหาตัวอย่างตัวอย่าง
หน้าหน้าหน้าฝนนี่สิเป็นดอกใหญ่ค่ะค่ะอาจารย์
อะไรมันเจียจางอะไรล่ะเพื่อน
แสดงว่าสูตรรวมมันต้องต้องแทนที่จะเป็นพันแปดร้อยห้าสิบ
ได้หกขีดคือกัน
พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด
แม่นแม่นบ่
สาโทหก
ตัด
เลยแต่ต้องตัดตาตัดปลาทะเลออกเรียบเป็น
น้ำหมักปลาเท่าไหร่
น้ำมักปลาได้เท่าไหร่
อันใด
น้ำมักปลาได้เท่าจักขีด
อันนี้บอกสามขีดครึ่ง
ขีดเกินปลาทะเลทำด้วย
ขีดหนึ่ง
แสดงว่ามันบ่มักเค็มขนาด
หกขีด
อันนี้มันเค็ม
หกขีด
หกขีด
สามขีดครึ่ง
สาม
สามขีดครึ่ง
หนึ่งขีด
หนึ่งขีด
หนึ่งขีดโอ้โห
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาสรุปค่าจากงานวิจัยที่เราทำเกี่ยวกับเห็ดนางฟ้านะคะ ซึ่งค่า อี ซี ที่เราวัด นะคะกับน้ำหนักเห็ด นะคะ เราจะมาดูกันนะคะ โดยที่สูตรสาโทเนี่ยค่า อี ซี เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบสอง นะคะ ในขณะที่ น้ำหนักของเห็ดอยู่ที่ หก ขีด นะคะ ส่วนปลาทะเลน้ำลึกค่า อี ซี เนี่ยสูงมากนะคะ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะคะ ในขณะที่น้ำหนักเห็ดน้อยมากน้อยสุดเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ขีด นะคะ ส่วนอันที่สามเนี่ยสูตรเศษปลานะคะ น้ำหมักเศษปลาของอาจารย์พุทธเนี่ยค่า อี ซี อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ แล้วก็ น้ำหนักเห็ดอยู่ที่หกขีดค่ะ ขอโทษทีค่ะ น้ำหนักเห็ดอยู่ที่ สามจุดห้า ขีดนะคะ แล้วก็สูตรรวม ค่า อี ซี อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ น้ำหนักเห็ด หก ขีดนะคะ สรุปแล้วก็คือน้ำหนักเห็ดที่มากที่สุดเนี่ยอยู่ในสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรสาโทกับสูตรรวมนะคะ อยู่เท่ากับ หก ขีด นะคะ ซึ่งในขณะที่ค่า อี ซี ก็ไม่ได้สูงมาก แสดงว่าถ้าค่า อี ซี มันสูงมากๆ เช่นปลาทะเลน้ำลึกค่า อี ซี มัน สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง เนี่ย มันก็ไม่ได้ส่งผลว่าน้ำหนักเห็ดมันจะสูงด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้เหมาะกับเห็ดถ้าค่า อี ซี สูงมากๆนะคะ ซึ่งซึ่งในงานต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องมาปรับสูตรนะคะ เพื่อให้เหมาะกับการกินอาหารของเห็ดนะคะ ว่าจะต้อง อี ซี ประมาณเท่าไหร่